สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูบรรยากาศการบูรณะอุโบสถนะครับ ก็การบูรณะอุโบสถของวัดหลวงพ่อสดธรรมการามนั้นนะครับ มีการ ซ่อมแซมพื้นนะครับ พื้นกระเบื้อง แล้วก็ หลังคากระเบื้องหลังคานะครับ แล้วก็ทาสีอุโบสถใหม่นะครับ เพื่อทำให้เรียบร้อยดีนะครับ หลาย ๆ ท่านนะครับ ไม่ทันได้ร่วมบุญสร้างอุโบสถกับหลวงป่าเมื่อ 34 ปีที่แล้วนะครับ วันนี้นะครับมีโอกาสดีนะครับที่จะได้มาร่วมบูรณะอุโบสถกับหลวงป่าอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็พอดีวันนี้มาดูเรื่องการบูรณะอุโบสถนะครับ ก็พบกับพิธีสำคัญเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
วันนี้มีพิธีสำคัญอะไรบ้างครับ คุณปูนา
ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็เป็นโอกาสอันดีนะคะที่เราได้มาพบกับบรรยากาศนะคะในการบรรพชาอุปสมบทพระใหม่หนึ่งรูปนะคะซึ่งอุโบสถนะคะส่วนสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการบรรพชาอุปสมบทนี่แหละค่ะวันพรุ่งนี้นะคะยังมีกิจกรรมที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือกิจกรรมปฏิบัติธรรมทุกวันอาทิตย์ของวัดหลวงพ่อสดธรรมกายารามนะคะกิจกรรมก็จะมีตั้งแต่การปฏิบัติธรรมมีสวดมนต์มีเจริญภาวนาและก็มีการปล่อยปลาได้ครบทั้งทานศีลภาวนายังไงก็พบเจอกันได้ที่วัดหลวงพ่อสดธรรมกายารามค่ะสวัสดีค่ะ